น้อยๆแล้วนะห้าสอหลังบ้านค่ะ ค่อยๆเริ่มค่ะ ค่อยๆเริ่มไปนะคะ เหนื่อยค่ะ ห้าโซห้าโซไปทีละนิดละนิด หลังบ้าน แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มาแก้ปัญหาเรื่องท่อ แต่เขาปิดร้านแล้ว ไปไม่ทันอุปกรณ์ไม่ทันนะคะ ก็เลยอาบน้ำในโอ่งไปก่อนเนาะ ตอนนี้ร้อนเอาเหงื่อนะคะ ตอนนี้จะไปอาบน้ำพี่น้องไป ไปตามหาของ เหงื่อแตกแล้วทีนี้ อาบน้ำในโอ่งไม่ได้หรอกเออมันเย็นอากาศมันเย็นค่ะ ไปค่ะ ไอเนี้ยมันหลวมเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ด้านตัวนี้ล่ะ มันเป็นเป็นสายเมนไง แต่หกหุนตัวนี้ลดไม่ได้นะมันหลวม มันต้องไปหาที่พอเหมาะที่ไปโกดัง ไปโกดังของน้องๆแป๊บหนึ่งเด้อหน้าบ้านนี่เอง เหนื่อยค่ะ ได้หมดแรงเลยเด้อวันเนี้ยไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้น แก้แต่อะไรก็ไม่รู้ชีวิตต้องแก้ ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน เดี๋ยวนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเด้อ หนาวละเริ่มหนาวละ แต่เหงื่อแตกนะแต่อาบน้ำในโอ่งไม่ได้แต่น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะทุกท่าน ตอนนี้น่าจะ เท่าไหร่ละยี่สิบหรือสิบแปดองศานี่แหละ ไม่รู้น้องๆมาหรือยังเนาะ ให้น้องไปดูก่อน หมายังเนาะอยู่คนเดียว มาหรือยังเนาะ ท่อที่เขาลื้อนะมันไม่เกี่ยวกับเรานะเนี่ย มันไม่เกี่ยวไม่ไปเถียงกัน เหนื่อยก็เหนื่อย มันต้องแก้เองอะไรเอง อย่างนี้ เจ้าของท่อนั้นไม่เกี่ยว ก็ที ปลูกทิ้งปลูกฟางก็เป็นเนาะ เป็นทุกอย่าง ไม่ได้เข้าห้องใครเนอะไม่รู้กี่โมงกี่ยามละ ห้าโมงหกโมงละมั้ง พระอาทิตย์ล่วงละมั้ง ไปดูพระอาทิตย์ก่อน โอ้พระอาทิตย์ล่วงแล้วพี่น้องๆ พระอาทิตย์ล่วงเรียบร้อยละ เราก็ยังติดภารกิจอยู่เด้อ ยังไม่มาหรอมั้ง น้องๆมีใครอยู่มั่ง เบิร์ด เบิร์ดอยู่ก่อ โอ้ทำไมเงียบจริงเงียบจัง เบิร์ด บ่มีใครสักคนกะ โอ้เราเปิดบ้านละวันเนี้ยนะ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด ไอแอนอยู่ก็ โอ้เนาะมาพิษเป้าพิษใหม่ไปฮะ มาขอความช่วยเหลือนิดนึงไม่ได้เลยไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย มาขอความช่วยเหลือ มาขอท่อ ซื้อก็ได้เด้อ ไปไหนกันหมดอ่ะเปิดหน้าบ้านทิ้งไว้ มีใครอยู่บ่ <laughs> บุกลุกละเด้อ ต้องการของสิ่งของเล็กๆน้อยๆ โอ้ยทำไมเหมือนไม่มีคนอยู่เลย บ้านบ้านในห้องก็เหมือนกันทำไมอ่ะหายไปไหนหมดน้องๆจ๋า ไม่มีใครอยู่เลยหรือ ไม่ได้ไม่ได้พักตรงนี้กันแล้วหรือ โอ้ยนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่มันเป็นเหล็กเราต้องการพลาสติกกันนะ ซื้อก็ได้ดู ไอเฮียก็บอกอยู่ดอก ไม่มีใครอยู่สักคนน้องๆนุ่งๆโอ้ยเนาะมาเสียเวลาอีกแล้ว ไม่มีใครอยู่เลย ผิดหวังตามเคยไปซื้อก็ไม่ได้เด้อไปซื้อก็ไม่โอเคไม่มีขายหรอก นอกจากเราลื้อเส้นของเราเอง ลื้อเส้นเองแล้วก็ตัดต่อเอง เอาไหมไปจัดการตรงนั้นไหม จะได้จบจบกันไป โอ้หันหน้ากะ ได้ของจักอยู่แหละ ไอ้เบิร์ดไอ้แอนบ่ได้อยู่นี่ละกะตัว โอ้ยพี่น้องเอ้ย สรุปแล้ว สรุปแล้วเราต้องเอาข้อโค้งอย่างเดียวเราค่อยต่อทีรังได้ไหมได้ยังไง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ ไม่มีนะเด็กๆมันยังไม่เลิกงานแต่เปิดประตูหน้าบ้านแต่เขาปิดวิดีโอวงจรปิดไว้ด้วย ประตูน้ำหน้าบ้านเราเปิดไว้นั่นแหละ เรียบร้อยแต่เราไปจัดการตรงนั้นก่อน ยังไงยังไงก็ต้องตักอะแหละ ถ้างั้นไม่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นมันเป็น รุ่นเก่าอะมันเป็นรุ่นเก่ารุ่นเนี้ยรุ่นแรกๆอะแต่พอ เขาเรียกอะไรนะบริกิจบริษัทเนี่ยเขาทำมาตรฐานมันหนาไง มันหนา ไงตัวนี้มันบางไง ตัวนี้มันบางเห็นไหมหนากับบางเห็นไหม แต่มันเข้ากันไม่ได้ มันคนละไซส์กัน เราก็บอกว่าของเราอ่ะมี ถ้ามีตัวเนี้ยเราทำได้แต่ที่ไหนได้ มันไม่ได้มันคนละไซส์นะ จะตัดตรงไหนต่อเนาะตัวนี้ ตัวนี้มันหกหุน แต่น้ำเราเออไปเยอะเลยนะพี่ๆน้องๆเอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ดูดูดูอย่างนี้ดิ อันนี้สมัยโบราณมันนะ อืมน่าจะเอามาเนี่ย ไม่ได้เด้อ เหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะถ้าถึงว่าตัวนั้นโอเคเรามาตัดตัวนี้ก็โอเค ไม่แน่ใจว่าเป็นอันไหน เหนื่อยค่ะเหนื่อย ไปเราไปเอาทางโค้งเลยหาทางโค้งดีกว่า ทางโค้งก็ต่อต่อให้มันจบเอาคืนนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวลงทุนอีก ต้องลงทุนอีกแน่นอน เดี๋ยวเราเอาของเก่านะ ฮะ เปิดไฟแล้วทีนี้ เปิดไฟทำแล้วทีนี้ พี่ก็ห้าสอคิดว่าเออรอน้องๆมาไง รอน้องๆโกดังหน้ามาไงแต่ที่ไหนได้ได้ไหน น้องก็ไม่อยู่แล้วนะ ตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่โอเคตัวนี้มันตรงอะนะ ก็ต้องเอาสักเอาข้อโค้ง โค้งโค้งอะนะมีไหม มีไหม ตัวนี้ไม่ใช่แล้วมั้งตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ ไม่ได้ก็โอเคนะไปลองก่อน อันนี้ไม่ผ่าน ก็จะเอาตัวนี้ตัวเดียวนะ ลางสังหรณ์ไปจัดการ จัดการซะเลย ต้องตัดอ่ะนะพี่น้องมันมืดแล้วอะ มืดเลยเห็นไหมมืดตื้อๆแล้วอะเดี๋ยวก็ไฟข้างหลังอะ เราต้องตัดขั้วตัวนี้แล้วก็ต่อตัวนี้นะ ไม่ได้อีกเลยตัวเนี้ย ต้องตัดทิ้งหรือเปล่า ตัวนี้มากับตัวนี้ ตัวนั้นเท่า มันก็ใช้หกหุนอยู่ดีอะพี่น้องเอ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยหกหุนตัวนั้นอะ ตัดตัวนี้ถ้าหกหุนตัวนี้โอเคเราก็โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยว เหนื่อยค่ะถ้างานเข้าอย่างเงี้ยเหนื่อยค่ะพี่น้องเหนื่อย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 อ่ะ ตรงนี้เอาโอเคเนาะเผื่อเราเอาไว้ใส่ ที่หนึ่ง ตรงนี้อย่าหักอีกเด้อหักก็ทำงานบ่ได้เด้อ ร้านเขาก็ปิดละเด้อ วุ่นวายทุกวันเลยพี่น้อง ชีวิตเราไม่ง่ายเลยชีวิตเราวุ่นวาย อย่าเบื่อเด้อ มันมีอย่างนี้จริงๆอะเด้อ อือหือนี่ไง นี่ไง แล้วก็มีข้อตรงนั้นต่ออีก อือหือ อาหารให้แล้วลูกอ่ะแม่เอาเอาอาหารให้แล้ว แม่เอาอาหารให้แล้วให้เจ้าแล้ว ให้เจ้าแล้ว ให้เจ้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูทำก่อน อือหือ ไม่ได้มันก็หลวมอยู่ดีพี่น้องเอ้ยมันหลวมนะ อืม ทำอะไรไม่ มันไม่สะดวกก็มันเป็นเส้นนี้แหละมันเป็นเช่นนี้แหละ มีดอยู่น้อย เอามีดมาตีสิ คู่นี้กับคู่นี้ได้ คู่นี้ได้นะพี่น้องเอ้ย คู่นี้ได้เนาะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เราเชื่อมตรงนี้ก่อน อ่าฮะยาวเลยอ๋อตรงนี้เอง เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ เราอาจจะอาจจะช่วยได้ห้องน้ำหลังบ้านเอาไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก่อนตัดตัวนี้ก่อน ตัดตัวนี้เราเชื่อมตัวนี้ก่อน ตัดตัวนี้ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเด้อเดี๋ยวก็มาทำใหม่ เรามาทำใหม่ก่อนนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้หมายความว่าเราเก็บไว้ก่อนเด้อ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ผ่านเก็บไว้ก่อน มันเป็นห้องน้ำข้างหลังบ้านนู่น เราแก้ปัญหาตัวนี้เอาคืนเดียวพอเนาะ คืนเดียวจบ เดี๋ยวเราตัวนั้นมาก่อน อย่างน้อยน้อยเราก็ใส่กาวไปก่อนแล้วก็ตัดตรงนั้นค่อยต่อใหม่มันไม่เป็นไร ชีวิตมันต้องลงทุนอยู่แล้วแหละ มันมืดเลยนะนะ ถ้างั้นเราไม่ได้อาบน้ำโอ้ยลมจับแล้วพี่น้อง ลมจับแล้วค่ะ อะไรกันนักหนาก็ใช่ แต่ไม่เข้าใจก็บอกเป็นยัง ชีวิตมันวุ่นวาย โอ้ยตายแล้วอีกแล้ว ต้นอันนี้แหละมันวุ่นวายกับต้นนะ มันอยู่มันอยู่ข้างบ้านเนาะมันรกเนาะ น้องเอ๋ย เราเอาตัวคนเดียว เห็นไหม ใช่ไหมเราตัดตัวนี้ ตัดตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะตายตัวนี้ นิดเดียวเอง ตายเออ ตะไคร้มันสองชั้น เราเคยเอา เราเคยเอาเขายัดไปแล้วอะครั้งหนึ่ง เนี่ยมันก็ได้แค่นี้ ถ้าเราเอายัดอีกรอบนึงมันไม่ผ่าน เราก็ต้องตัดออก มันเป็นไม่มันไม่เป็นไร ชีวิตเราต้องลุยอยู่แล้วแหละ ชีวิตเรา ชีวิตเรามันไม่มีอะไรมากมาย มืดยังไงเราก็ต้องแก้ แก้ สรุปแล้ว สรุปแล้วย่าสายทองลงแล้วก็มาเลยนะนะ บางทีก็รอรอเด็กๆมาแหละเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่มันขวางไว้อะตัวเนี้ยที่มันขวางไว้ที่เรายัดไม่ได้ สรุปแล้วโอเค เราดู อันนี้หลวมอันนี้ไม่โอเค อันนี้ไม่โอเคอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันไม่โอเคอ่ะตัวนี้ อันนี้มันไม่โอเค ตัวนี้ก็ไม่โอเค แล้วตัวไหนมันโอเคล่ะ เส้นนี้ก็เส้นนี้ปวดหัวเนาะ มันต้องหกหุนมาอย่างเดียวนะเออหกหุนมาจบเลยนะ เอาหกหุนมาใส่ตรงนี้จบเลยนะ นี่เรา หกหุนหมดแล้วนะสักข้อตรงหกหุนนะนะ เนี่ยคือตัวนี้แหละถ้าเรามาใส่นะจบเลยตัวนี้จบ แต่ถ้าตัวนี้มันโอเคก็โอเคทีนี้มันไม่โอเค มันเหมือนกับตัวนู้นเลย อ่ะ ตัวนี้แหละหนา ตัวนี้มันบางเห็นไหมเนี่ยมันไม่มันไม่โอเคกันเลยอะตัวนี้ยัดได้ แต่ตัวนี้ยัดไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเอาอย่างนี้ หกหุนลบ หกหุนหก ตรงอย่างเดียวเลยเนาะ ก็ตรงอย่างเดียวถึงจะจบนะอันนี้ข้อตรงตัวนี้ก็ต้อง มันไม่ผ่านพี่น้องสรุปแล้วแก้ไม่ได้ค่ะ มันต้องหมดตังค์อยู่ดี ร้านเขาปิดแล้วนี่ อดเลยทีนี้ไปอาบน้ำในโอ่งกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้เนาะ โอ้ยสรุปแล้วไม่ผ่านนะคะเมื่อกี้ก็ตอนที่เราตัดมันโอเคอยู่อ่ะยัดได้อ่ะอ๋อตัวนั้นยัดได้ ตัวนั้นยัดยัดยัดได้เดี๋ยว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  เดี๋ยวลองแก้ไขตัวนี้ก่อนตีตัวนี้ออกก่อนเพราะดีตัวนี้ยังไม่ใส่กาวนะนะ ตัวนี้ยังไม่ใส่กาวนะ โอเคตัวนี้ยังไม่ใส่กาว เห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้มันยัดไปอีกเท่าไหร่ ยัดไปยัดมา ยัดไปยัดมามันก็ไม่โอเค ใช่ไหม มันไม่โอเค ตัวนี้เอาอันนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้ มันก็เหตุ เหตุสุด สุดวิสัยของเราอันนี้ไม่ได้เห็นไหมแต่ตัวเนี้ยโอเคอยู่ โค้งตัวเนี้ยโอเค โค้งตัวนี้โอเคพรุ่งนี้เราเอามา สามทางเราตัดทิ้งเลย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัดเป็น ตัดเลยดีกว่าเราพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ ตัดทิ้งเลย หมาใครไม่รู้ออกตรงมา ตัวเนี้ยเราตัดทิ้งเลย ไม่ใช้ประโยชน์ เนี่ยปัญหาอยู่ไม่กี่สเก็ตดูนะ นี่ไง นี่ไง มันมีปัญหาอยู่นิดเดียวแค่นั้นเอง ตรงนิดเดียวแค่นั้นเอง ตรง ท่อนี่แหละ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ไม่ได้นะมันหลวมเห็นไหม แต่รุ่นก่อนๆมันเป็นตัวนี้ไงที่เราเดินมา มันจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ อ่ะตัวนี้ได้ ตัวนี้กับตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้ตัวนี้มันใหญ่ตัวเนี้ยมันมารุ่นใหม่สรุปแล้วเรา ประมาณว่าสามสามยี่ห้อเลยนะที่เราทำ เนาะ สามยี่ห้อเลยเด้อ เนี่ยอันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้ อันนี้ได้ อันเนี้ยไม่ได้อ่ะอันนี้ได้ อันนี้กับอันนี้ได้ว่ะ อันนี้ได้ แสงต่อแสงต่อเลยทีเดียว อืม แต่มันเราต้องการตัวนี้ เราต้องการเข้าบ้านเราตัวนี้ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องต้อง เอาหกหุนมาอย่างเดียวเนาะ แต่สามทางมันอยู่ตรงนี้สามทางก็ไปนี่ง่าย สามทางหนึ่งเดี๋ยวนะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
ตัวนี้ได้
Think you're something out of my nightmares.
ทำอะไร แล้ว
See me right there.
ตัวนี้ได้เออตัวนี้ถอดออกมา
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
อืมตัวนี้ได้
Silhouettes of you are like a taunt.
ตัวนี้เราใส่ตืดตืด ตืดตืดได้ตัวนี้ได้
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
อ่า
Play with me like cats and a string.
นี่มันก็ ไปนู่นน่ะนะน้ำหลังบ้านน่ะนะ
You don't understand the pain it brings.
มันไม่เข้าหน้าบ้านเออมันไม่เข้าในบ้านเราอ่ะ อันเนี้ยตรงอ่ะ
You don't ever wanna give me wings.
สายเนี้ยไม่เป็นไรแต่ มันต้องไปอาบน้ำหลังบ้านมันก็เป็น
You don't ever wanna set me free.
น้ำเย็นอยู่ดีมัน
You know I'm addicted to you,
อาบไม่ได้
and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
ตอนนี้ อากาศ มันเย็นค่ะทุกท่านค่ะ
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
แม่ต้องการตัวเนี้ยหกหุนตัวเนี้ยให้มันพอดี ตรงเนี้ย
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read.
แต่ ตัวเนี้ยตรงอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เมื่อกี้ที่ตัดที่ตัดตรงนี้ก็ตัวนี้
Oh,
แหละที่เอาดึงออกที่
everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
ตัดที่เสียของอ่ะนะ เนี่ยอันเนี้ยได้ ตรงเนี้ยได้ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ มันต้องหกหุนอย่างเดียวอะ ตัวเนี้ยเห็นไหมเสียแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยตรงอะไปได้นะไปไปห้องน้ำหลังบ้านไง สรุปแล้วแก้ไขไม่ได้ อันนี้ไม่เอา
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
อันนี้ที่ว่าโอ เคไว้ตรงนี้ อืม อันนี้โอเค
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
เก็บ อันไม่โอเคออก เนี่ยอันนี้ก็หลวม
I feel like when I'm with you I'm losing.
เนี่ยมาหกหุนตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองเส้น
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
เนี่ยเห็นไหมมันจะหลวม สรุปแล้วมันเป็นต้องเป็นตัวนี้ หกหุนอะ
Was it me? Is it me? Am I deluded?
เห็นไหม แค่นิด เดียวเองพี่พี่
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
น้องๆค่ะแค่นิดเดียวเองเนี่ยอัน นี้โอเค
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
เส้นเนี้ยโอเค แต่เส้นเนี้ยไม่โอเค
When I'm alone with you I never feel lucid.
นี่เลย ตัวนี้เลย
I wish I wasn't struck by Cupid.
เอาไปให้น้องๆ น้องๆเขาหาให้หรอกแต่น้องๆเขาไม่ อยู่
I wish when I first saw you I knew this.
ตัวนี้มันไม่โอเคเรา โอเคไว้ตรงนี้
When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
เก็บไว้ ก่อน
Silhouettes of you are like a taunt.
สรุปแล้วไปไม่รอด
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
ตรงนี้เราสามทางมาใส่ตรงนั้นแล้วก็เอาเอา ข้อตรงมาใส่ตรงนี้จบ สามทาง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
ข้อตรงมา จบ นะพี่น้อง นู่น นู่นแสงแดดพระอาทิตย์ลงแล้วพี่น้องเรียบร้อย ไม่เหลือ